สวัสดีครับชาวราศีพิจิก และลัคนาราศีพิจิกนะครับสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนานะครับราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เป็นในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการเดินดวงดาวกับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับราศีพิจิกและลัคนาพิจิกดาวประจำตัวของคุณนั้น คือดาวอังคารดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในเรือน ปัตตนินะครับก็คือเพศตรงข้ามและเป็นตำแหน่งประและราชาโชคนะครับ แล้วก็มีดาวเกตมาทับกับลัคนาของตัวคุณ ก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างวุ่นวายกระสับกระสนนะครับหรือว่ามีปัญหาใจมีความเซนซิทีฟในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่บ้าง อิทธิพลของดาวเกตโคจรเข้าสู่เรือนธาตุน้ำและเป็น ธาตุเดียวกันกับตัวของคุณเอง นะครับก็เลยทำให้มีความเซนซิทีฟกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนกับว่าวุ่นวายไม่ค่อยหยุดนิ่งกับความคิดความสัมพันธ์และก็มีตำแหน่งเป็นประตัวเองเป็นประหมายความว่าไม่เข้มแข็งนะครับไปอยู่ในเรือนคู่หมายความว่าอาจจะอกอ่อนอกอ่อนใจนะครับอยากต้องการความดูแลการช่วยเหลือจากคู่ครองเพศตรงข้ามบางทีก็อาจจะเป็นตัวเองก็ได้ไปไปดูแลเพศตรงข้ามนะครับเพราะอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยเป็น ประและเป็นราชาโชคราชาโชคหมายความว่า อาอาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณเยอะนะครับหรือมี คนที่มาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณค่อนข้างมากเพราะ ตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์นะครับในเรื่องของการดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาได้เหมือนกัน อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับก็คือดาวแห่งความรักของทางโหราศาสตร์ไทยได้โคจรอยู่ในเรือนพันธุร่วมกลุ่มกับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำก็จะมีความรักความสุขความหวังที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสิ่งที่ดีในเรื่องของความรักที่จะ ดีต่อใจมากขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะครับถือว่าดีเนาะเป็นตำแหน่งพันธุคือเป็นชั้นเดียวกับลัคนาของตัวคุณเลยอิทธิพล main energy หลักของตัวคุณในช่วงของเดือนนี้ได้ Two of Wands เกิดขึ้น Two of Wands นะครับหมายถึงว่าความรักความสุขความหวังของคุณมีความ sensitive เข้ามาอย่างที่บอกว่าดาวเกตนั้นกลุ่มลัคนาของตัวคุณมันคืออ่าสิ่งที่มีจิตสังหรณ์นะครับแรงสัมผัสหรือว่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่อาจจะมาทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนกับว่า อะไรที่มันเป็นแบบความคาดคิดความฝันนะครับจินตนาการบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณวุ่นวายใจนะครับบางทีคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนความคิดของคุณนั้นไม่หยุดนิ่งกับความรักความสัมพันธ์และมันแตกออกเป็นสองทางนะครับก็คือ Two of Wands Two of Wands หมายถึงความรักความปรารถนาที่มันเป็นสอง คืออาจจะคล้ายๆกับ Two of Swords แต่ Two of Swords เนี่ยเป็นลักษณะของสองดาบที่อันนั้นคือจำเป็นต้องเลือกในเรื่องของทางเดินแต่อันเนี้ยมันหมายถึงสองใจสองใจในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณลังอ่า ไม่ไม่ได้หมายความว่าคุณเจ้าชู้หรือลังเลแต่เป็นความลังเลใจมากกว่าสองไม้คือความคิดและความปรารถนาที่รอคอย คนรักและมันอาจจะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือมีคนเข้ามา คุณอาจจะแบบว่ามีคนรักความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วมีคนเข้ามาคุณรอคอยคนในอดีตแต่คนปัจจุบันกลับเข้ามาหาตัวคุณนะครับเพราะว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์เพราะดาวประจำตัวไปเป็นละอ่าไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะราชาโชคในเรือนคู่ครองทำให้ตัวคุณมีคนเข้าหาตัวคุณเยอะนะครับแล้วก็มีคนที่แบบว่าวิ่งเข้าหาตัวคุณนะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แต่มันอยู่ติดอยู่ในเรื่องของความรักความปรารถนาที่ไม่สามารถจะแกะพันธนาการเหล่านี้ออกไปได้ความรักของคุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่า คือเอาง่ายๆคือเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับคือสิ่งที่อยากได้กับไม่ได้สิ่งที่ไม่อยากได้กำลังจะเริ่มต้นกับมีปัญหาหรืออาจจะยัง คาใจอยู่นะครับกับในเรื่องของเรื่องในอดีตถึงแม้คุณอาจจะคุยกับอีกคนหนึ่งแหละเพราะมีถ้วยมีเจ็ดถ้วยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคุณอาจจะคุยกับอีกคนหนึ่งแต่ความรู้สึกของคุณยังไม่ลืมคนเก่าทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับสองใจที่แบบลังเลใจอะนะครับว่าจะเลือกทางไหนดีในช่วงของความรักความสัมพันธ์นี้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องของ การแปลกในเรื่องของความรักเหมือนกัน และคุณมีโอกาสที่จะมี ความรักที่แบบฝันนะครับฝันแปลกๆหรือฝันเห็นคนรักฝันเห็นคู่ครองก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ และในช่วงของเดือนนี้นะครับ ในอดีตของคุณนะครับไพ่ฟ้องขึ้นมาว่ามีไพ่ห้าไม้เกิดขึ้น ในอดีตความสัมพันธ์ของตัวคุณคุณรู้สึกอาจจะรู้สึกมีปัญหาใจมีความขัดแย้งกันมีความระหองระแหงใจกันหรือมีความคิดที่เหมือนกับว่าไม่ลงรอยกันในช่วงของ ที่ผ่านมานะครับอดีตมันอย่าอ่ามันกลับย้อนเข้ามาถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ ที่ไม่สามารถจะก้าวก้าวข้ามผ่านกาลเวลา ไปข้างหน้าได้นะครับเพราะว่าคุณย้อนถึงในอดีตอย่างที่บอกไปเพราะว่าความคิดของคุณมันดูไม่นิ่งนะครับคุณได้แต่เฝ้ารอกับความรักความสัมพันธ์ที่ อ่าอยู่กับในปัจจุบันแต่โหยหาถึงอดีตพอเข้าใจไหมครับอาจจะดูงงๆนิดนึงคือเอาง่ายๆก็คือหมายความว่า คบกับคนใหม่แต่ไม่ลืมคนเก่า ใจไปโหยหาถึงอดีตอะไรประมาณนี้อยากให้คนในอดีตนั้นกลับคืนมาหาตัวคุณเพราะดาวเกตเนี่ยทับกับลัคนามันกวนใจคุณนะครับว้าวุ่นใจสิ่งเก่าๆ ความฝันความนึกคิดสิ่งต่างๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันติดขัดที่จะเดินก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆไปมันเป็นอุปสรรคทางใจของตัวคุณคุณได้แต่นั่งได้แต่เฝ้ารอกับ สิ่งต่างๆเหล่านี้และไม่สามารถที่จะ เดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับอืมประมาณนี้เนาะแต่ว่ามีแต่ความขัดแย้งในใจ หรือในอดีตก็มีความขัดแย้งอยู่แล้วในใจตอนเนี้ยคุณก็รู้สึกเหมือนกับติดขัดแล้วก็สู้กันอยู่ตลอดเวลาระหว่างความรัก ครั้งเก่ากับครั้งใหม่นะครับ passion ของคุณรู้สึกเหมือนกับพลุ่งพล่านไปหมดเลย Eight of Wands เกิดขึ้น Eight of Wands เนี่ยมาบอกว่า Eight of Wands นะครับมาบอกว่า ความรักความปรารถนาของคุณนั้นเหมือนกับว่า มันเหมือนไฟสุมทรวงอะนะครับที่มันอาจจะแบบว่าปะทุอยู่ตลอดเวลาที่เราไม่รู้สึกเรารู้สึกแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรนะครับเรารู้แต่ว่าเราทำไมถึงต้องการกับ อดีตของสิ่งที่มันหวนไปแล้วอยากจะให้มันกลับมาคืนมานะครับหรือว่าอยากจะให้จินตนาการทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมามีความรักที่มันมีดีกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่บางทีเราก็อาจจะ อาจจะยังไม่อยากจบกับคนนี้ด้วยแต่อาจจะอยากให้คนเก่านั้นกลับคืนมารู้สึกเหมือนสองใจนะครับอะไรแบบนี้คือมันฟุ้งซ่านไปหมดแล้วกับความคิดความปรารถนาเพราะเหตุผลของพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำนะครับถึงแม้จะให้ในเรื่องของความรักความปรารถนาที่ดีแต่คุณก็มี imagine มีความทุกข์ต่างๆที่คุณนั้นอาจจะแกะไม่ออกกับพัฒนาการเหล่านี้ได้นะครับ คือจริงๆผมอยากให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็วางไว้อยู่กับตัวเองไปก่อนอย่างเงี้ยแหละดีแล้วนะครับ อยากให้แบบว่าถ้ายังไม่มีทางเลือกก็อย่าเพิ่งเลือกเราควรโฟกัสในจุดจุดนี้ก่อนอย่าเพิ่งแบบว่า วิ่งไปหาความต้องการของตัวเองเพราะไม่งั้นมันอาจจะเกิดเป็นลักษณะของรักซ้อนรักมือที่สาม นะครับอะไรแบบนี้บางคนอาจจะเป็นถึงรักสี่เศร้าเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณไปซะหมดทุกอย่างนะครับแต่ถามว่ามันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นไหมมันมีโอกาสที่มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะมี Two of Cups เกิดขึ้นแล้ว Two of Cups เนี่ยหมายถึงสองถ้วยนะครับก็หมายถึงความรักความปรารถนาความผูกพันคุณอาจจะคิดว่าคนในอดีตน่ะมันเป็น คนในอดีตของคุณนั้นเป็นคนที่ความรักความปรารถนาที่เป็นคู่แท้ของตัวคุณเพราะคุณอยู่กับปัจจุบันแต่คุณกลับไม่รู้สึกเหมือนกับว่ามีความสุขเลยเท่าไหร่กับคนนี้แต่คุณกลับไปโฟกัสกับคนนั้นอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับว่าใครกันแน่ที่เป็นคู่รักคู่ที่คู่ที่แท้จริงของตัวคุณเพราะคุณกำลังสับสนอยู่ถูกไหมเนี่ยสองไม้คือสับสนอยู่ว่าใครเป็นคู่แท้ของตัวคุณ อืมประมาณเนี้ย บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะ ปลดปล่อยพันธนาการเหล่านี้แล้วเดินจากไป นะครับ Six of Wands มาบอกว่าคุณอาจจะอยากอึดอัดจนอยากจะเดินออกไปแต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับแล้วก็คุณอาจจะอยากไปแสวงหากับความรักความปรารถนาของตัวคุณที่เป็นคู่แท้แต่ถามว่าคือคุณจะทิ้งคนนี้ไปแล้วเพื่อไปหาคนเก่าหรือจะคบกับคนเก่าเพื่อลืมอดีต อืมทั้งสองอย่างเนี้ยมันยังกวนใจคุณอยู่ทั้งสองเลย คุณพยายามค่อยๆคิดค่อยๆปล่อยวางกับความรู้สึกนี้ไปนะครับ ชาวราศีพิจิกบางที สิ่งที่คุณนั้นผูกพันธนาการและก็ มีความคิดที่ขัดแย้งกันนะครับดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีขัดแย้งกันในเรื่องของอารมณ์ดาวปุตตะเป็นอารมณ์เป็นเป็นในเรื่องของความคิดของตัวคุณ ปุตตะนะครับมาเป็นเกษตรคือความคิดที่ขัดแย้งกันกับดาวเสาร์คือมันอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ายังตัดสินใจไม่ได้ในช่วงของเดือนนี้คุณก็ปล่อยวางไปก่อน แล้วค่อยๆเดินไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความปรารถนาที่ดีต่อกันได้นะครับพยายาม โฟกัสกับคนตรงหน้าให้ได้นะครับ King of Wands เกิดขึ้น King of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของราชาถือไม้เป็นราชาที่ค่อนข้างกล้าคิดกล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะครับโฟกัสไปเป็นคนๆจะดีกว่าเราควรที่จะอยู่กับคนปัจจุบันก่อนนะครับอดีตมันผ่านไปแล้ว บางทีมันอาจจะยังไม่ได้กลับมาง่ายๆนะครับถ้ามันจะกลับมาก็มีโอกาสที่จะกลับมาอยู่แต่ว่าเราควรแบบโฟกัสไปเป็นคนๆดีกว่าถ้าคุณจะเลือกที่จะอยู่กับอดีต คุณก็ควรที่จะ จบแล้วก็เดินออกไปเป็นไปหาความรักของคุณดีกว่าเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าคุณจะเลือกคนเก่าหรือคนใหม่ยังไงคนรักมันก็ถือว่ามีความรักที่จะสามารถดีนะครับมั่นคงได้เหมือนกันและชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะมีลูกนะครับหรือมีความรักที่มี สิ่งที่ดีต่อกันและมีโอกาสที่จะได้แต่งงานด้วย สามใบนี้คือมีโอกาสที่จะแต่งงานกันนะครับอันนี้คือหมายถึงว่าอีกอีกคำพยากรณ์หนึ่งนะครับที่ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณคุณเลือกไม่ได้เนี่ยแต่หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ความรักความสุขความหวังนะครับในช่วงของประมาณ น่าจะเป็นช่วงของ ปลายเดือนหรือไม่ก็เดือนหน้าเลยนะครับคุณจะได้ความรักความสุขความหวังที่ดีแล้วก็มีชัยชนะในเรื่องของความรักที่อาจจะสามารถแต่งงานนะครับและมีลูกได้ สองใบนี้โอกาสมีลูก สามใบนี้คือมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันแต่มันอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับไม่ได้ว่าจะได้ความรักความปรารถนาที่จะต้องแต่งงานได้ทุกคนนะครับแต่มันเป็นความรักความสุขความหวังที่จะสามารถเติมเต็มได้และไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดความรักของคุณก็จะมีโอกาสที่จะลงเอยไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าไพ่มันมีไพ่ The Empress นะครับแล้วก็มี The Sun เกิดขึ้นคือไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนความรักของคุณก็จะมั่นคงและก็ดีภายหลังแต่ขอให้คุณหนักแน่นมั่นคงเป็นราชาถือไม้ให้ได้เพราะ ราชาถือไม้คือกล้าคิดที่จะรักกล้าคิดที่จะ มุ่งทะยานไปในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาไปในทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าวอกแวกกับความรู้สึกของตัวคุณอย่าให้สิ่งเหล่านี้เข้ามากวนใจนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงทำให้คุณได้ความรักความสุขที่ดีต่อกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ